และผมกางเกงโหลดต่ำมาผมก็โยกฉ่ำได้ยินจังหวะฮิปฮอปแล้วผมก็โยกก่อนปรับมือคนโดนซิปล็อกและปูนไปโพกต่อ small dick แต่ big glock พอดูดีๆทำไมกูโคตรหล่อสัมผัสเธอให้เหมือนกับตอนสัมผัสคำสัมผัสสลัดหรือจะสัมผัสที่ตัวให้กายมันได้สัมผัสกันมาทั้ง
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมหนูโง่ วิธีการเล่นของเกมนี้ก็คือให้หนูโง่ทั้ง สี่ ตัวจับคู่เพื่อแข่งกันเก็บกระดาษที่ใช้แทนจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาท ในแต่ละตาจะมีเวลาให้หนูโง่วิ่งแข่งกันเก็บกระดาษประมาณ สอง นาที ซึ่งหนูโง่จะสามารถวิ่งได้เฉพาะตอนที่ไฟปิดอยู่เท่านั้น โดยจะมีอุปสรรคก็คือกับดักหนูคนตีหนู คอยกันไม่ให้พวกหนูโง่เก็บกระดาษได้ เราจะหาคนที่เก็บกระดาษได้น้อยที่สุด มาโดนบทลงโทษ บทลงโทษ
Pop your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซง safe I repeat และโยกหัวกันสัก
เกมหนูโง่แข่งกันเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุด เกมที่หนึ่งเริ่ม
Pop your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซง safe I repeat และโยก แซง safe I repeat และโยกหัวกันสักที I told ya baby that is all you need your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสัก
โอ้ยใครตบหัวกู
แซง safe I repeat และโยกหัวกันสักที I told ya baby that is all you need Pop your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need
โอ้ยนิ้ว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 ออกออกออก
แซง safe I Pop your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need
อุ้ยโชว์ไหล่ดิโชว์ไหล่โชว์ไหล่
โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย
ไอ้ที่แรกๆมึงรอดกันได้ไงวะไอ้สัส
โอ้ เจ็บ
ปูกูขาขาขา
ร้อนร้อน โอ้ย sorry ว่ะต้องเบากว่านี้ว่ะ
ใช่มึงต้องเบากว่านี้ไอ้เหี้ย
Pop your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซง safe I repeat และโยกหัวกันสักที I told ya baby that is all you need Your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซงเซฟเอา repeat และโยกหัวกันสักนิด I told ya baby that is all you need
เกมหนูโง่แข่งเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดเกมที่สองเริ่ม
Your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซงเซฟเอา repeat และโยกหัวกันสักนิด I told ya baby that is all you need. Your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซงเซฟเอา repeat และ Yeah, baby, that is all you need. Coming from Thailand and I'm going to Highland. I've been making tracks every day. ภาษาไทยเขาเรียกว่าไฟแรง Wanna see the world, wanna see the big Ben, wanna be paid by the
อ่ะหมดเวลาหมดเวลา
Pop your head to the beat to the
ที่มันตีเข้าหัวกูเนี่ย ที่ดอกสองมันหัวตึ๊บเลย ไอ้เชี่ยมันตีแบบ หัวตึ๊บมันมันตึ๊บเลยไอ้เหี้ย
สนุกสนุกอยู่คนเดียว
ลูกไอ้เหี้ย
สนุก
ใครปิดไฟกู
โดนจักรแล้
อ๋อ
เราโดน
กูมีอันนี้อันนี้ อันนี้นี่แล้วก็นี่
อืม
ผมก็แดงอะไรกูจะมีโดนฟ้า
ก็กูไปอยู่ใต้ตีนโต๊ะก็อยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
Pop your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need.
เฮ้ยเหี้ยเก้าไอ้สัตว์
ร้อยมึงโดนเพื่อนเพื่อนกูละไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่ไอ้สัตว์
ถูกแล้ว
แซงเซฟเอา repeat และโยกหัวกันสักนิด I told ya baby that is all you need. Your head to the beat to the bass on your feet สมุนไพรอีกสักที That is all you need แซงเซฟเอา repeat และโยกหัวกันสักนิด I told
เกมหนูโง่เกมสุดท้ายใครแพ้โดน
Pop your head to the beat to the bass on your That is all you need แซงเซฟเอา repeat และโยกหัวกันสักนิด I told I told ya baby. That is all you need. Your head to the beat.
นี่ทิชชู่หมดแล้วทิชชู่หมดแล้ว
ที่จุ๊บหมดยัง เออ เออหมดแล้วโอเค
ไอ้หน่อยไอ้หน่อยไอ้ เฮ้ยไอ้เฮียช่วยกูด้วยกูก็เจ็บมือเนี่ยมาช่วย โอ้ยเฮีย
และเนื่องจากแท็กทีมเป็นคนที่แพ้ไปในรอบสุดท้ายนี้ จึงต้องถูกทำโทษ ซึ่งบทลงโทษของเราก็คือกระโดดทับกับดักหนู กระโดดทับกับดักหนู
โอ้ยไอ้เหี้ยยังยังไม่ช่วยกูอีกไอ้สัส โอ้ยมันรีบมันรีบ โอ้ยมันรีบ อย่าเพิ่งยืนยืนกูทำไมมันทับตูดกู โอ้ย โอ้ยเหี้ย
ดึงออกดึงออกถอดถอดออกถอดออก
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยทีม
อะไรวะ
อุ้ยหลังมึง เป็นรูเลยว่ะเพื่อน
จริงเหรอวะ
เออ
เราถึงไม่สุด
ตัวสั่น
สั่นดิเหี้ย
ม่วงเลยเนี่ย
ไหนไหนไหน
ม่วงเลยทั้งทั้งนิ้วทั้งไอ้เชี่ยทั้งนิ้วทั้งขาทั้งนิ้วอ่ะแม่กูก็ตีไม่แรงขนาดนี้ พุ่งหายโต๊ะตกเลย
ดูตรงตรงนี้ดิช้ำเลย
อุ้ย เหี้ยโดนหนีบใช่
น่าจะอันนี้หนีบ
จริงเหรอ
เออ
โดนหนีบ
อันนี้ตีตีมันจะเป็นรอยแบบเนี่ยหนีบมันปุ๊บลงแล้วมันช้ำทีเดียวเนี่ยอันนี้รอยตี
ดูตรงนี้เลยไอ้เหี้ยว่า ว่าอ้อยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เนี่ยเหรอ
ปืน
มันมันบวมขึ้นมาเออแต่ไม่รู้สึกว่ะ
เย้
โอ้ย ไปรู้สึกที่หัวไปแล้ว
จะบอกกันว่าเนี่ย
เออไอ้เหี้ยเออเลยตัดนี้
ตอนตีกันแบบไม่มีความรู้สึก
ทีมไป
เฮ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
มึงไปดิหาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหาได้ไปสัตว์ไอ้กูจับกูโดดแล้วแต่โฉบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย